วันนี้นะคะเราจะมาทำ banoffee
Banoffee.
Banoffee หอมแล้วว่าเครา เคราอย่าพึ่งนะคะแป๊บหนึ่งค่ะใจเย็นๆแม่เครียดแล้วอ่ะ part นี้แหละคือ part ที่อร่อยของบานอฟฟี่เพราะตรงนี้จะเป็น part ที่หวานที่สุด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ หนูชื่ออะไรคะ
ค่ะค่ะ
อะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ
อาวากบาดาพูดอะไรก็ไม่รู้
อะไรค่ะ
วันนี้นะคะขอต้อนรับสู่รายการ Homemade Story นะคะ เราจะมาทำขนม รู้ไหมว่าเราจะทำอะไร Banoffee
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 Banoffee pie
Banoffee นับเป
Banoffee pie เป็นสิ่งที่
ย บับดับปี
เป็นขนมที่บ้านเราชอบมากเพราะว่ามี
นับ
banana หนูชอบ banana ไหมคะ
นับ อ่ะฮะ
อ่าฮะ banana ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
นับปี นับ ก้อย
กล้วย
นานา
banana เป็นผลไม้อย่างเดียวที่เคียร่าพูดได้ในภาษาไทยนะคะ ลองถามเขาอย่างอื่นเขาก็จะกล้วย banana กล้วย banana ใช่ไหม
อืม
หนูชอบเนาะคนนี้ชอบ มันจะมี banana มี
ยามี ก้อย
มีอีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบช็อกโกแลต มีคุกกี้มีทอฟฟี่ มีวิปครีมนานเห็นไหมมันเป็นทุกอย่างที่
ตับปี ตับปี ตับปี
เราชอบทั้งนั้นนะคะ โอเคมามิจะมาทำนะ หนูจะช่วยมามิหรือหนูไปรอข้างนอกรอกินอย่างเดียว You gonna help มามิเหรอ
อ่าฮะหก
โอเคงั้นเดี๋ยวมามิไปเอา chair มา โอเค โอเค ไปเรามาทำกัน โอเคค่ะ งั้นเราจะเราจะทำในถาดนี้นะคะ เพราะเราต้องการให้บานอฟฟี่มันหนามาก เราชอบ layer แล้วเราก็จะอัด layer เยอะๆ ไม่ได้ซื้อกินละ คราวนี้เราก็จะเต็ม max ได้ ส่วนใหญ่คนเขาจะชอบใช้ digestive นั่น digestive biscuit แต่ว่าบ้านเราชอบใช้อันนี้ เพราะว่ามันหอม อืม แล้วมันมีรูป animal เด็กๆชอบนะคะ แต่มามิก็ชอบอ่ะหนูลองกินนิดนึงสิ กินให้กล้องดูสิ กินให้ทุกคนดู อืม
อืมอันนี้
yummy อ่ะเราจะมาปั่นให้มันเป็นผงๆเลยนะคะเราใช้ประมาณเกือบสามถุง เพราะว่าโดนตัวเล็กสองตัวแย่งไปหลายชิ้นอยู่
Go.
อ่ะ no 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 มามิจะใส่เข้าไปโอเค
Michael.
your turn หนูเทเข้าได้ไหมล่ะ pour it in เก่งมาก อุ้ย เรามาปั่นอันนี้นะคะ ระหว่างนี้เปิดเตาไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เพราะว่าพออัด layer ของเอเค้กบานอฟฟี่พายของเราเนี่ย เราจะเอาไปอบ ปิดหู โอเค แล้วเราก็จะเอาเนยที่ละลายไปแล้ว no no sticky ไม่ใช่ sticky มัน slimy หมอไม่ทำให้นะคะ part เนี้ย เอาเนยเข้าไป เนยที่ละลายไว้นะคะ
Here.
อุ้ย เนยจะมันจะทำให้ไอตัวคุกกี้บิสกิตเราเนี่ยเกาะตัวกัน โอเค now we're gonna mix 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 ก่อนนะ เดี๋ยวค่ะ แป๊บนึงค่ะ make sure ต้องพลิกมันนิดนึง เพราะว่ามันยังไม่มีเนยในทุกจุด หอมแล้วว่าเคราเคราอย่าพึ่งนะคะแป๊บนึงค่ะ ใจเย็นๆ โอเค แม่เครียดแล้วอ่ะ โอเค คราวนี้เคราพอทำขนมเราต้องเบาๆ relax หนูร้องเพลงให้หมามีสิคะร้องสิ Twinkle สิ ตักอันนี้เข้านะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยแหละ ปกติหมามีต้องฟังเพลงที่มัน relax เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
พ่อจะติดลิขสิทธิ์แน่นอนเนี่ย
ไม่หรอกเขาร้องเพี้ยน ต้องทำให้มัน layer ดีๆ อัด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 เข้าไป เนี่ยนะคะ เราเอาตัวบิสกิตที่เราบดเนี่ยมาอัดให้หนาหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเอาออกมาเนี่ยมันจะได้อยู่เคียร่าคะ Can I borrow Can I borrow one ใช้อันนี้กดลงไปก่อนนะคะ
What?
No, not yet, not yet, baby. No, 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 mommy do it. Okay? นั่น you ไม่ได้ช่วยแล้วล่ะอ่ะ you ไปหา daddy ไป daddy มาแล้วอ่ะเขาอยากช่วยหน่อย โอเค ไม่งั้นมันจะกลายเป็นการทำบานอฟฟี่ที่ใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้ามีลูกอยู่ตลอดเวลา กดกดกด คราวนี้ข้างๆ ข้างๆเนี่ยแหละจะยาก ที่จริงเป็นครั้งแรกที่ทำเป็นทรงเหลี่ยมนะเนี่ย แต่มันก็น่าจะง่ายกว่าทรงกลมๆ ตอนนี้เราก็จะอัดเกือบเสร็จแล้วนะคะ ในถาดของเรา แต่เดี๋ยวจะใส่ขอบให้มันหนากว่านี้หน่อย เพราะว่าถ้าเราเอาออกมาตอนท้ายไม่อยากให้มันแตก
พี่เอเจไม่ได้ใส่กระดาษ
ข้างๆใช่ไหม
ใช่ เพราะถ้าใส่กระดาษข้างๆอ่ะมัน
เอางั้นอะ เอาออกได้ใช่ป่ะ โอเค งั้นเอาใหม่ เอาเอาดีกว่า
ทำไมครับ
เอาใหม่ดีกว่า
ลืมใส่กระดาษไขนะคะทุกคน คราวนี้เราก็จะต้องเริ่มตรงนี้ใหม่นะคะ ขอเทออกใหม่หมดเลย แนะนำว่าเมนูนี้อย่าทำกับเด็กๆ เพราะว่าต้องใช้สมาธิ โอเค เรามาเริ่มกันใหม่นะคะ คราวนี้เรามาทำ press ของเรา อย่างน้อยเราก็เป็นคนที่ลองให้กับทุกคนที่บ้านนะคะ แล้วถ้าเราบอกเรารู้ตรงไหนที่มันแบบ เอ้ย วิธีนี้ไม่ work เราก็จะบอกเราก็แก้เลย เป็นรายการไม่สร้างภาพ fail ก็ fail อย่างนั้นแล้วก็แก้มันสดๆไปเลย ใครมี trick ที่ดีกว่านี้นะคะ ที่จะทำให้แบบยกออกมาได้ หรือวิธีการลองกระดาษไขก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ จะรอดไหมเนี่ย คือถ้าอาจจะไม่ดูดีแบบ perfect ก็ได้แต่รู้ว่าอร่อย อันนี้รู้ อันนี้มั่นใจ แต่บานอฟฟี่จริงๆดูเหมือนแบบ ตอนแรกนึกว่าจะทำยากใช่ป่ะ เพราะว่าพอบางทีอ่ะสั่งจากหลายๆที่มันไม่ได้หากินอร่อยได้ง่ายนะ บางทีก็แบบให้แบบทอฟฟี่น้อยหรือว่า ช็อกโกแลตน้อย ของเราเราใส่ตามใจชอบเลยดูดิแบบความหนาของถาดนี้นี่คือบอกได้เลยว่ามันจะมีไส้เยอะ อัดแน่นๆข้างล่างไว้ด้วย ข้างๆพอละ เพราะว่าน่าจะอัดยากอะ พอ พอสักที โอเค เอาเข้าเตาอบนะคะ สัก สิบห้า นาทีให้มันมีความน้ำตาลกว่านี้นะคะ ตอนนี้เราอบ base ของตัวพายบานอฟฟี่พายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราละลายช็อกโกแลตเรียบร้อย เฮ้ยชิมช็อกโกแลตนิดนึง จิ้มตรงช้อน อืม เราจะราดช็อกโกแลตในนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปแช่ ลุ้นมากเลย มันจะทะลุไหม น่าจะโอเคอยู่นะ โอเค แช่แล้ว เพราะมันเริ่มนี่แล้ว แช่ตู้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราออกมาเช็คอีกรอบ โอเคค่ะ เราแช่ layer ช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้มันก็แข็งตัวแล้ว เราจะใส่ตัวคาราเมล คาราเมลเนี่ยค่ะ ระหว่างที่แช่เนี่ยเราก็ไปละลายเนย น้ำตาลทรายแดงแล้วก็นมข้นนะคะ เราใส่วานิลลาหน่อยนึง แล้วคนให้มันเข้ากัน แล้วพอมันเริ่มมีกลิ่นแบบทอฟฟี่ทอฟฟี่นิดนึงอ่ะ มันก็พร้อมแล้วนะคะ ก็คือประมาณใช้เวลาประมาณอุ่นน่าจะประมาณต้มประมาณสาม สามสี่นาทีนะคะ แล้วเราก็แช่เหมือนแบบผึ่งไว้ให้เย็นน่ะ แล้วเราก็จะมาราด ตอนนี้มันค่อนข้างเย็นแล้วมันไม่ได้ถึงขนาดเย็นจัด แต่ว่ามันก็อุ่นๆ สามารถที่จะราดได้ละ แล้วเดี๋ยวเราแช่อีกนะคะ น่ากินแล้วอะ ดูแบบเป็นริบบิ้น เทจากตรงกลางนะคะโอ้ part นี้แหละคือ part ที่อร่อยของบานอฟฟี่ แต่เราก็ต้องมี part อื่นที่ช่วยเราตัดความหวานหน่อยหนึ่ง เพราะตรงนี้จะเป็น part ที่ หวานที่สุด ด้านล่างที่ใช้ถึงได้ใช้เป็น dark นะคะ dark chocolate เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ไม่นึกว่าเยอะนะเนี่ย นี่นมข้นกระป๋องนึงเลยนะ ยังแบบก็ไม่ได้ดูเยอะ เดี๋ยวเราแช่แล้วเราเตรียมตัววิปปิ้งครีมแล้วก็กล้วยนะคะ ไปแช่กันโอเค ระหว่างที่เราแช่ตัว layer คาราเมลของเรานะคะ แล้วก็เอากล้วยเข้าไปแช่ในตู้เย็นด้วยนะคะ มันจะได้คือมันอร่อยบานอฟฟี่อ่ะทุกอย่างต้องเย็นนะคะ เราก็เลยต้อง make sure กล้วยก็เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย เราจะได้เสิร์ฟได้เลย เพราะตอนนี้อยากกินมากแล้ว ตอนนี้เราจะมาทำ step ที่เป็นตัววิปปิ้งครีมนะคะ คือถ้าใครอยากแบบทำง่ายก็คือซื้อวิปปิ้งครีมมาก็ได้ที่มันแบบพ่นๆเอา แต่มันก็ไม่ได้ยากเราก็ซื้อแบบนี้เราก็สามารถที่จะตีมันได้เอง เรามีอุปกรณ์เขาเรียกอะไรอะส่วนผสมหลายอย่างเหมือนกันแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราใส่สูตรไว้ให้ พอทำเค้กเนี่ยจะใส่สูตรให้เพราะเรารู้ว่าต้องเป๊ะนะคะ แต่ดูไปก่อนนะเผื่อว่าตรงไหนเห็นว่ามีเรามี learning หรือมีทิประหว่างที่ทำสดเลยเราก็จะบอกไปด้วยนะคะ คราวนี้ก็เป็น moment ที่ น่าเบื่อนิดนึงนะ เราต้องตีมันไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวสักพักมันก็จะเริ่มฟูนะคะ อ่ะโอเคค่ะ งั้นเราขอใส่วิปครีมเข้ามาในนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ระหว่างที่เราทำ layer กล้วย โอเค วันนี้อากาศร้อนค่ะ เลยรู้สึกว่ามันแบบจะละลายอ่ะ แช่ตู้เย็นไว้ก่อน ต้องมีเทคนิคนิดนึงถุงใหญ่มาก โอเค แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราเอาออกมาจากที่แช่ไว้แล้วนะคะ เมื่อกี้เราแช่แบบ speed นิดนึงใน freezer นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วควรจะแช่ในตู้เย็น คราวนี้ layer ต่อไปอ่ะคือกล้วยนะคะ เราจะตัด slice ไม่แน่ใจนะว่าจะใช้ทั้งหมดหรือเปล่าอาจจะไม่ถึงก็ได้ แต่เตรียมไว้สี่ลูก เริ่มจากข้างในนะคะ เราจะเริ่มจากข้างใน ทำเป็นวงวง part กล้วยมันต้องเยอะนิดนึงอ่ะ มันคือ banoffee อ่ะ banana toffee อ่ะ ช็อกโกแลตอ่ะ คือแอนดรูเป็นคนใส่เอง ใส่เลือกที่จะใส่ layer ข้างล่างเองเพราะชอบช็อกโกแลต แต่หลายๆคนหลายๆคนที่ทำเขาไม่ได้ใส่นะ ที่จริง part เนี้ยมันไม่มีใครเห็นหรอก เราก็ layer ตามใจชอบนะคะ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะใส่ข้างบนอีก ปึ๊บ วิปปิ้งครีมมาแล้วนะคะ หวังว่ามันคงจะไม่นิ่มไปนะ แต่มันน่าจะโอเคอยู่ พร้อม
ว้าว
เดี๋ยวปรากฏว่าไม่พอ ได้จะได้อยู่แหละ เราจะไม่เปลืองครีมนะคะ เราจะใส่มันไปเรื่อยๆจนมันหมด โอเค คราวนี้เราจะโรยโกโก้ก่อนนะคะ part ที่ส้มอยากจะกินมากที่สุดคือผงโกโก้เนี่ยแหละ พร้อมไหม
ว้าว
อืม พร้อมนะคะ เราจะมาตัดกันแล้วนะคะ เราจะตัดแบบอย่างลุ้นไปด้วยกันนะคะ เริ่มจากกลางดีกว่าไหม น่าจะฉลาดกว่า เผื่อว่ามันแตก โอ้ ได้อยู่นะ เฮ้ย <laughs> โอเค หนึ่ง สอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟกันนะคะ เราจะชิม อุ้ย
โอ้ยน่ากินนะ
โอ้ไหมอ่ะ ควรจะเอาอันนี้ไปแช่ก่อนไหม
layer ดูดีมาก
มันจะล่มอ่ะ ดูดิ
เยอะมากอ่ะดูดีมาก
ใช่ ดูดีมาก โอเค กินเลย กินฝั่งไหนก่อนดีนะ เห็นนะ ไม่ต้องยกจาน อืม ดีมากอ่ะ อืม ดูดิ คืออยากยกขึ้นมาเลยนะ ที่จริงอาจจะยกได้ก็ได้ ที่จริงอ่ะ คนกินบานอฟฟี่อ่ะ มันก็ไม่ค่อยกินสวยหรอก เพราะว่าตัดปุ๊บมันก็เละทุกอย่างเละรวมกัน แต่อร่อยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะ part dark chocolate คาราเมลมันหวานอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพอมันใส่มี dark chocolate นิดนึงอ่ะ เข้ากันได้ดีเลย อืม คือ part เดียวที่เราอยากปรับปรุงสำหรับรอบหน้า คือตัวคุกกี้อะค่ะ ตัวขอบมันเนี่ย คิดว่าจะต้องใส่เนยมากกว่านี้นะคะ มันก็จะได้เหมือนยึดติดกันแบบได้ดีกว่านี้ ตอนนี้มันยังยังลุยๆเป็นผงๆนิดนึง จะอร่อย แต่ยังไงก็ตาม happy ค่ะ เนี่ยดูมันเละนิดนึงนะ แต่มันอร่อยอ่ะ อืม ยำยำยำทุกคนลองทำดูนะคะ มันก็ไม่ยากเนาะ มันแค่ใช้เวลานิดนึง แล้วก็ถ้าเรามีส่วนผสมที่แบบ ready แล้วอะอย่างเช่นกล้วยอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันก็ไปไวแล้ว เราก็ไม่ได้ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ ยังไงลองทำดู ใครลองมาแล้วบ้างเนี่ย คอมเมนต์บอกด้วยว่าอร่อยไหมนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอร่อยมาก แล้วตอนนี้จะให้ส้มกินแล้ว เพราะส้มก็อยากกินมากแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะกับ Homemade Story ค่ะ บ๊ายบาย